โหก่อนคริสต์มาสทุกคนลีไปจ่ายกับข้าวมา วันนี้หยุดอีกแล้ว เจอกันทีไรก็หยุดทุกที ลี วันนี้ลีจะทำ chicken sandwich ให้คุณสามีซื้อขนมปังมา แล้วก็ นะหยุดอีกแล้วทุกคน ลีไปร้านเอเชียทุกคน ดู วันนี้โชคดี โชคดีค่ะ โชคดียังไง ลีไม่ได้ไปร้านเอเชียมาประมาณ เกือบเดือน เกือบเดือน ข้าวเหนียวก็หมด ข้าวเหนียวหมดนี่คือตอนที่ลีเข้าร้าน จ่ายกับข้าวร้านของที่นี่เนาะลีตั้งใจในหัวนะว่าเดี๋ยวเลยไปร้านเอเชียเพื่อจะไปซื้อข้าวเหนียว เพื่อจะไปซื้อข้าวเหนียว แล้วพอไปถึงนะทุกคน หัวใจหลักไม่ใช่หัวใจหลักคือหลักๆเลยเนี่ย ตั้งใจจะไปซื้อข้าวเหนียว แต่พอไปถึงแล้วทุกคนลีไม่ได้ข้าวเหนียว ลีได้ไอ้นี่ค่ะทุกคน นี่มะเขือโชคดี แล้วที่ได้ โชคดี ใครเคยกินปลาร้า จากวิรัตบ้างทุกคนลีว่าลีเพิ่งเคยซื้อมาทดลองดู นี่ค่ะทุกคนแต่แดนขนุนค่ะ ขนุนไม่ได้ทุเรียนก็เอาขนุนช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าทุเรียนเนาะได้ขนุนมา ได้ขนุนนะทุกคนแล้วก็พริกนี่ขาดไม่ได้ แล้วก็อะไรอีก โหแบบ คือลีไม่ได้ไปอย่างที่บอกคือเกือบอุ้ยเกือบเดือนนะลีไม่ได้ไปร้านเอเชีย พอได้อ่ะลี พอไปอ่ะทุกคนมันโชคดีวันนี้ โชคดีวันนี้ลีก็เลยได้มาเยอะเลย ได้ผักบุ้ง แล้วก็แถวบ้านเราเรียกว่าผักปังเนาะตอนเด็กๆอ่ะ ตอนที่ลีอยู่สวนทำสวนอยู่เนาะ ผักปังอ่ะ กินเก็บกินแบบกินทิ้งกินขว้างกินแบบ คือมันพอเราเด็ดยอดมันมันก็จะแตกออกมาแบบเป็นเถาเลื้อยเนาะผักปัง เราไม่รู้ว่าทางอีสานเขาเรียกว่าอะไรแต่ทางภาคกลางทางบ้านลีเขาเรียกผักปังเนาะเนี่ยค่ะ เอามาต้มต้มกินมันอาจจะ เขาเรียกเหม็นเขียวนิดนึงแต่ลีชอบต้มจิ้มน้ำพริกกินแก้มกับส้มตำอร่อย แล้วก็ อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าฝักกระถินยอดกระถินไอ้ฝักกระถินอ่อนมันก็ปนยอดอ่อนยอดแก่แต่เขาลดให้ลดราคาให้ แล้วก็ผักคะน้า ทุกคนคะน้าแค่ประมาณ3ต้นนะ3ต้นนะ40โคน43ประมาณ120กว่า120กว่าบาทนะคะทุกคน แล้วก็ นี่ค่ะ ไม่ได้กินส้มตำมาเป็นเดือนขาดได้ยังไงลีกินใช้ตำแตงนะเอาแตงอะตำกินเพราะลีไป ครั้งล่าสุดไปแล้วมันไม่เจอมะละกอลีก็ขี้เกียจขับไปอีกเมืองหนึ่งก็เลยไม่ได้กินมะละกอมาเป็นเดือนคิดว่าเดือนหนึ่งอะทุกคนข้าวเหนียวก็หมดมะละกอก็หมดก็ซื้อมาเลย2ลูก2ลูกเนาะ นี่ค่ะแล้วก็หน่อไม้ต้มหน่อไม้ลวก แล้วก็มีนี่ค่ะไส้กรอกปกติลีจะสั่งซื้อน้องคนที่เขาอยู่คริสเตียนซัน เพื่อน แล้วก็เพื่อนที่เขาเป็นคนไทยเนาะเขาทำแบบทำขายอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ นานแล้วลีไม่ได้สั่งเพราะเขากลับไทยด้วยอะไรเงี้ยลีก็เลยซื้อมาแก้ขัดแฟนลีชอบนะอันเนี้ย นะเนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นของ อาหารของแฟนด้วยอะไรเงี้ยก็นะเดี๋ยววันนี้ก็จัดการส้มตำเลย แฟนลีไม่อยู่ค่ะแฟนลีเมื่อคืนนี้ไปกินเลี้ยงกับ พ่อแล้วก็พี่ชายก็คือล้วนๆก็คือพ่อแล้วก็น้องชาย2คนแล้วก็พี่สาวคือไม่มีลูกสะใภ้ไม่มีหลานไม่มีลูกเขยคือแบบพี่น้องแล้วก็พ่อไปกิน อาหารเมื่อคืนนี้ที่ออสโลเนาะก็แฟนก็ไม่ได้กลับเย็นนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวลีจะจัดการกินส้มตำมากินส้มตำวันนี้จะมากินส้มตำกันค่ะทุกคน ทุกคนน่ากินมากเลย มาเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยกรอบค่ะ อร่อยกรอบแล้วก็หวาน นี่ซื้อเนี่ยมันประมาณ225 คนทุกคน ลีตอนที่ลีซื้ออ่ะ แพงมาก เนี่ย225 คนคูณ 3.3 ทุกคน รู้ไหมตอนที่ลีจ่ายเงินตอนที่ลีหยิบขนุนมา มันเขียนข้างล่างไว้อะลีไม่ได้ดูป้ายตรงนี้เนาะโง่เอง มันเขียนป้ายตรงชั้นอะว่า149 คน149 คนลีก็นึกว่าขนุน ลีก็เลยเอาไปจ่ายตังค์เพิ่งมาเจอเนี่ยค่ะทุกคนตอนที่ลีจะกินเนี่ยแหละราคามันติดอยู่ตรงนี้225 คน โอ้โหแบบ225ทุกคน คูณเข้าไปคูณ 3.3 เข้าไปอ่ะ โอ้โหแบบ สุดยอดของความแพงเลย อย่างที่บอกคือ ใครที่มาอยู่นอร์เวย์ทุกคน อยู่ต่างประเทศน่ะ สมัยอยู่เมืองไทยนะเรากินทิ้งกินขว้างอ่ะขนุนน่ะ ผลไม้ทุกอย่างอ่ะทุกคนขนุนมะม่วงทุกอย่างอ่ะ แบบกินทิ้งกินขว้างอ่ะ ให้ฟรีๆยังไม่เอาเลยขนุนน่ะแบบเกิดมากับขนุนเก็บอยู่กับต้นอ่ะลูกเป็นพวงเลยนะใต้ต้นตอนที่ทำสวนอ่ะ ไม่นึกว่าต้องมาซื้อ ขนุนราคาเป็นพันกินนะ กินไปก็บ่นไปทุกคน ทำไงได้เนาะ ความอยากอะทุกคน เกิดมาเพื่อกิน กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินก็ไม่รู้นะ มา แฟนลีไม่ชอบนะเขาบอกว่ามันเหม็น ทุเรียนกับขนุนเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้เลย เดี๋ยวลีจะทำส้มตำทุกคนหิวแล้วอะ สวยไหมทุกคน จะออกไปแล้วเหรอ ปีนี้ลีว่าหิมะไม่ตกนะช่วงคริสต์มาสเพราะว่าดูบรรยากาศแล้วดูหุ่น เขาเรียกว่าอะไรนะพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่าอากาศจะบวกนะคะก็คือไม่ติดลบ จนถึงคริสต์มาสเลย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะสวัสดียามค่ำคืนยังไม่ค่ำนะคะตอนนี้โอ้โหแสงดีมากทุกคนไฟลีติดไฟคริสต์มาสรอบบ้านเลย ก็ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่า4 โมงตอนเย็นนะทุกคนอากาศก็ยัง มืดแต่ก็มืดไม่ คือถ้ามีแดดนะทุกคนมันก็จะมองไม่มืดท้องฟ้ามันก็ยังสว่างอยู่แต่มันก็สลัวสลัวเนาะก็เดี๋ยวลีมาคุยทุกคนเป็นไหมใครที่อยู่นอร์เวย์อ่ะคือตั้งแต่ลีมาอยู่ที่นอร์เวย์นะทุกคนเงินสดน่ะลีแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยก็คือคนที่นอร์เวย์อ่ะเขาจะใช้บัตรวีซ่ากันซะมากกว่าเวลาไปซื้อของไปจ่ายกับข้าวเขาจะใช้บัตรกดเงินนะทุกคนเขาจะไม่ค่อยใช้เงินสดหรอก คนที่ใช้เงินสดน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเงินสดมาจากไหน เงินสดมันก็จะมีหลายรูปแบบก็คงจะ หนึ่งก็คงไปกดตังมาเองสองก็คือ พูดก็พูดนะทุกคนลีไม่ได้ <laughs> ลีก็ไม่ได้อคติหรืออะไรนะ คืองานดำค่ะ ส่วนใหญ่คนต่างชาติจะมีงานดำเยอะงานแบบประเภท บางคนก็ขายกับข้าวขายของนะ คือทำอาหารตามสั่งคือไปสมมติว่าอย่าง ลีมีคนรู้จักเนาะคนไทยเขาไปทำความสะอาดที่ทำงานลีเขาก็จะรับออเดอร์ค่ะ เวลาทำปอเปี๊ยะหรือทำกับข้าว เวลามีคนเขาสั่งอย่างเงี้ยเขาก็จะรับเงินสดซะส่วนใหญ่ก็คือเขาหลีกเลี่ยงภาษี เงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ถ้าทำหลาย ๆ ครั้งขายบ่อย ๆ นะ รอบละ400-500หลาย ๆ รอบอย่างเงี้ยมันก็เยอะนะ คือเขาก็ไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้เขาก็จะมีเงินสด แล้วอีกกรณีหนึ่งคือคน ส่วนใหญ่ก็คืองานดำอ่ะทุกคนคือเรียกกันงานดำเขาก็จะใช้เงินสดกัน ส่วนลี <laughs> บางครั้งอ่ะทุกคนส่วนเมื่อก่อนเนี้ยก็มีนะเงินสดเพราะว่าลีจะไปกดเงินสดมาใช้ จะไม่ค่อยใช้คือเวลาเราเมื่อก่อนเนี้ย จำได้ว่าเวลาเรา มาอยู่ใหม่ๆอ่ะลีนั่งรถบัสนะทุกคนรถยังไม่ได้ขับรถเป็นของตัวเองอ่ะลีก็จะไปกดตังค์แล้วก็จ่ายเป็นเงินสด แล้วก็จ่ายค่าที่จอดรถเมื่อก่อนนะทุกคนสมัยนี้มันไม่มีแล้วสมัยนี้มันก็ใช้แต่บัตรเนาะ ก็เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ เดี๋ยวนี้ก็มีใช้บ้างเวลา เพื่อนมีเงินสดเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยเขาสั่งซื้อเขาไม่ได้สั่งซื้อคือเรา สมมุติว่าเราจะ สั่งอาหารเย็นมากินที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะ Vipps ให้ก็คือโอนเงิน Vipps นะคะใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีเลยบางคนเขามีเงินสดเขาก็จะให้เราอะไรเงี้ยบางครั้งลีก็มีเงินสดนะ แล้วถามว่า <laughs> เงินสดน่ะลี บอกตรงๆนะทุกคนลีไม่ค่อยกล้าใช้อ่ะไม่ค่อยจะใช้สักเท่าไหร่เงินสด เวลาไปจ่ายกับข้าวไปซื้อตามไปห้างเงี้ยไปซื้อไปจ่ายกับข้าวทั่วๆไปอย่างเงี้ย ลีมีเงินสดบางทีมีหลายร้อยเลย แต่ลีก็ไม่กล้าจ่าย <laughs> ลีไม่รู้ลีไม่กล้าจ่ายลีจะเอาไป แต่ถ้าไปร้านเอเชียทุกคนเป็นร้านของคนต่างชาติเนอะพวกเวียดนามพวกฟิลิปปินส์พวกเนี้ย ลีก็จะกล้าจ่ายเงินสดก็คือให้เงินสดเขามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะที่ลีจะจ่ายเงินสดในร้านจ่ายกับข้าวทั่วๆไป ก็ไม่มีความผิดอะไรนะทุกคนแต่ว่าลีมีความรู้สึกว่าโอ้โหยิ่งเราเป็นคนต่างชาตินะทุกคน แล้วเราใช้เงินสดซื้อเขาต้องคิดว่าโอ้ยนี่มันไปทำงานดำมาแน่เลย คือไปรับจ็อบโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีอะไรเงี้ยใช้เงินสดอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเราคิดมากไปเองหรือเปล่า <laughs> ลีว่าลีคิดมากไปเองนะ แต่ว่าลีมาถามแฟนแล้วก็ถามเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเขาก็คิดเหมือนกันนะคนต่างชาติก็เหมือนกันเขาก็คิดเหมือนกันว่าเออมันต้องใหญ่คนนี้มีเงิน สดเนี่ยใช้เงินสดจ่ายกับข้าวเนี่ยแสดงว่าต้องทำงานดำแน่เลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่เขาจะไม่ใช้เงินสดกันเขาจะใช้แบงค์รูดเอาเอ้ยไม่ใช่ค่ะใช้บัตรวีซ่าบัตรเครดิตเนาะกดเอาแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเราจะโอนเงินมันก็โอนง่ายๆเนาะเวลาเราจ่ายกับข้าวบางร้านเนี่ยซื้อของอย่างเงี้ยเราไม่ใช้บัตรเราก็ใช้มือถือ Vipps ให้ได้นะคะก็ง่ายสะดวกสบายค่ะไม่ต้องมีเงินสดทุกวันนี้ลีก็ไม่รู้นะว่าเงินแบงค์50แบงค์100แบงค์ อะไรแหละแบงค์200ที่นอร์เวย์เป็นยังไงสีอะไรลีเห็นลีก็คงคิดว่ามันเป็นของปลอมเพราะจำไม่ได้แล้วนานแล้วค่ะไม่ได้ใช้ใช้ก็ใช้แต่เหรียญค่ะเหรียญ10เหรียญ20อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้บ้างถ้าเราทำถูกมันก็ดีนะทุกคนคือลีถึงหมายถึงงานดำอ่ะถ้าเราไม่ทำงานดำเราทำแบบถูกกฎหมายมีเงินเข้าบัญชี ไม่ใช่ทุกเดือนนะสมมติว่าเรารับจ็อบเนี่ยทำอาหารเวลาเขามีงานเลี้ยงเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักเขาสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ย เอาเงินเข้าบัญชีดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ทำประจำอะนะเพราะว่ามันมีรายได้เข้าบัญชีแล้วมันก็จะเกี่ยวกับภาษีของเราด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเงินเกษียณของเราด้วยมันต่อเนื่องกันนะถ้างานดำเนี่ยรัฐบาลก็ไม่รู้เลยว่าเรามีรายได้เท่าไหร่เขาก็จะไม่เอาไป รวมหรือก็บวกลบคูณหารกับเงินภาษีที่เราเสียไปแล้วก็เงินเกษียณที่เราจะได้เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีอาจจะคิดมากไปเองแต่ว่าคือใช้บัตรค่ะตอนนี้ใช้บัตรอย่างเดียวเลยไม่รู้เงิน สีเป็นยังไงแล้วสีแบงค์50นี่แบงค์สีเขียวจำได้แล้วแบงค์100แบงค์200นี่สีฟ้าเหรอลีจำไม่ได้แล้วเงินนอตเนาะเงินโคนเนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีมาพูดคุยเนาะยามค่ำคืนแล้วก็อากาศดีมากอากาศดีบรรยากาศดีวันนี้3องศาถือว่าหนาวไหมเมืองไทยหนาวนะคนที่เมืองไทยอาจจะคิดว่าหนาวแต่คนที่นี่ถือว่ามันก็เย็นแต่ว่าทนได้มันชินแล้วเพราะว่าเราอยู่ติดลบ10ลบ20ก็มี ตอนนี้มันแค่3องศาเองเนาะอยู่ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับลีคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเพื่อนใหม่นะคะกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็เพื่อนเก่านะคะอย่าลืมกันนะทุกคนไปแล้วค่ะ